กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ผมมาอยู่ที่แปลงนา แปลงนี้เป็นข้าวเหนียวครับ เขียวขจีแล้วก็ต้นใหญ่ แปลงนี้เป็นแปลงข้าวเหนียวเป็นนาดำ เมื่อประมาณเกือบเดือนกว่าๆนะฮะ ผมก็ได้ถ่ายทำจุดนี้ แล้วก็ทำเป็นคลิป YouTube ได้ส่งไปให้ เอฟ ซี ต่างๆที่อยู่ต่างจังหวัด และต่างประเทศได้ดูกันว่า ประมาณเดือนกว่าๆ แล้วก็วันนี้กลับมาถ่ายทำอีกครั้งหนึ่ง เอาไว้ฝากให้ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะฮะ หรือว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทยที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้กลับมา ครับ บางคนก็กลับมาบุญข้าวสากนะครับ บางท่านก็ไม่ได้กลับมา กอใหญ่ครับ กอใหญ่มากๆเลย อันนี้จะเปรียบเทียบให้ดูนะฮะ ท่านดูที่กอพื้นกอ ครับ เอ่อ เกิดจากปุ๋ยนะครับ ใช้ปุ๋ยเคมี สูงครับ ถ้าลงไปยืนอยู่ตรงในนาก็จะถุงพอๆกับเกือบหน้าอกเลยครับผม เหลือเพียงไม่กี่เดือนก็คงจะตั้งท้องครับ พืช พืชก็ตั้งท้องได้นะครับผม ไม่ใช่ว่าเฉพาะคนที่ตั้งท้องนะฮะ จะเป็นพืช ที่พวกเราใช้กินนี่แหละครับ ตั้งท้องได้เลยครับ นี่คือแปลงข้าวเหนียว ผมจะจับภาพให้มันชัดเจนขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งครับ ก็เป็นลูกๆและหลานนะครับ กลับมาจากโรงเรียนก็กลับเข้ามา แปลงนี้จะเป็นข้าวเจ้า แปลงนี้ใช้วิธีหว่านนะครับ นี่ฮะ ใช้วิธีหว่าน ก็ถือว่าเขียวขจีนะครับ แล้วก็ต้นใหญ่นะครับ บางจุดเขาก็ดำ เพราะว่า เอ่อ เมื่อความหนาแน่นมันขาดหายไปหรือทางบ้านทางอีสานเขาเรียกว่ามาซามข้าวนะครับ มาซามข้าว ผมอาจจะใช้สำเนียงเสียงไม่ถูกต้องขอไปด้วยครับ นี่ฮะ อันนี้นาหวานนะครับ นี่นา นาดำต่างกัน ครับ แล้วก็มาดูแปลงนี้ฮะ เป็นข้าวเจ้า อันนี้นาหว่านครับ นี่ฮะ ก็ถือว่า เขียวขจีนะฮะ เพราะช่วงนี้ทางภาคอีสาน เวลาเดินทางไปไหนเนี่ย น่าเดินทางครับ ไม่ร้อน มองทางไหนก็เจริญหูเจริญตา แต่ถ้าหากว่ามาเจอฤดูร้อนนะครับ โอ้โห อีสาน อีสานเหนือ ร้อน แม้บางครั้งจะมีพัดลมก็ไม่สามารถจะช่วยได้ เพราะว่า พัดลมจากพัดลมพัดจากจุดหนึ่งมาสู่จุดหนึ่ง ก็เอาความร้อนจากจุดหนึ่ง มา ให้อีกจุดหนึ่งก็ถือว่าร้อน แต่วันนี้ผมจะเก็บภาพนะครับ อันนี้เป็นนาหว่าน ข้าวเจ้า นะ อีกประมาณสัก กันยาตุลาพฤศจิกา ครับเดือนพฤศจิกาเราก็สามารถที่จะ เก็บเกี่ยว ข้าวข้าวนะครับ จากเขียวขจีอย่างนี้อีกประมาณเดือนสองเดือนก็จะกลายเป็นทุ่งรวงทองที่ เหลืองอร่ามไปทั่วท้องนานะครับผม และเมื่อถึงวันนั้นผมจะเก็บบรรยากาศการเก็บเกี่ยว เอาไปฝาก แฟนเพจผม สมัยนี้การทำนาง่ายครับง่ายนิดเดียว ไม่ได้ยากเลยครับเราใช้รถเกี่ยว แป๊บเดียวก็เสร็จครับ ไม่เหมือนกับรุ่นพ่อรุ่นแม่ของพวกเรา รุ่นพ่อรุ่นแม่ของพวกเรานี่ต้องใช้มือนะฮะ เพราะฉะนั้นเรายังไม่มีรถเกี่ยว ผมจะซูมภาพเข้ามาให้ใกล้ๆครับ ครับ นี้คือนา หว่าน เป็นข้าวเจ้า เป็นข้าวหอมมะลินะครับโดยมากทางบ้านผมเนี่ย เขาจะทำข้าวหอมมะลิไว้เพื่อจำหน่าย แล้วก็เก็บส่วนหนึ่งไว้รับประทานนะครับ ส่วนข้าวเหนียวนี้ เขาจะเก็บไว้รับประทาน เพราะว่าทางอีสาน บางบ้านเขาก็จะ เอ่อ กินทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า ครับ นี่ฮะก็จะให้เก็บดูบรรยากาศนะครับ ท้องฟ้าก็ครึ้มๆนะครับวันนี้ไม่ แดดไม่ร้อน แดดไม่ร้อน ครึ้มเหมือนฝนจะตก ครับ วันวันนี้จะเก็บภาพพวกนี้ให้ ได้มากที่สุดนะครับ ครับเดี๋ยวกลับมาจุดเดิมอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้เอาไปให้ดูแล้วว่า นาหวานเป็นยังไง เอ่ออันนี้เป็นนาหวานข้าวหอมมะลิ เขียวสวยงามนะครับ นี่ฮะ แปลงใหญ่ทีเดียว ฮะมองดูท้องฟ้านะครับช่วงนี้ อากาศไม่ร้อน เป็นบรรยากาศท้องไร่ท้องนา ครับ ครับนี่คือข้าวเหนียวครับ นาหวาน คือการ ดำนาหรือหว่านนาหรือหรือนาหว่านนี้ ทางอีสานเขาจะ แบ่งโซนไว้เลยว่าโซนไหนเขาทำ ข้าวเหนียวโซนไหนเขาทำ ข้าวเจ้านะครับโดยมาก ทางนี้เขาจะ ปลูกข้าวหอมมะลิมาก ครับ เป็นไงฮะ เขียวสวยงามมากเลย เอ่อมองดูแทบไม่มีวัชพืชเจือปนเลยนะครับ คือข้อดีของนานาดำนี้จะ คือก่อนที่จะลงดำนี่เขาจะ เอาวัชพืชเช่นหญ้าพวกอะไรต่างๆนะครับ ออก เขาจึงจะ รวมกลุ่มหรือว่าจ้างคนมาดำ เมื่อดำเสร็จแล้วก็ ก็จะ หว่านปุ๋ยนะครับก็เลยออกมาที่เราเห็นเนี่ยสวยงามมากเลยนะ เขียวชอุ่มมาก น่าอยู่ครับน่าน่าอยู่มากเลยตอนนี้ก็ ประมาณบ่ายสี่กว่าๆนะครับ ยังมองเห็นดวงอาทิตย์อยู่ ท้องฟ้าด้านทิศตะวันตกก็มีเมฆคลุม ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี มากครับ สายันต์ตะลอนทัวร์ขอกล่าวคำว่า กล่าวกราบสวัสดีครับ